มาพี่น้องมาเบิ่งต้นนั้น ลูกอัน plum มาเก็บ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่ดก แต่ว่าก็พอได้กินอยู่ อันเก็บไปไว้แก้เผ็ดพี่น้อง มันใบเป็นแมงใบเป็นหนอน
Wow.
ปีหน้านี่สิได้เอายามาฉีดกันไว้มันต้นแมงต้นหยัง หน่วยบ่ดกดอกแต่ว่าหน่วยใหญ่ๆพอได้กินพอได้เก็บแก้เผ็ดพี่น้องเดี๋ยวสิเก็บไปไว้ สิไปตำซั่ว ไปกินแก้เผ็ดเวลาเผ็ด ไปกินตำซั่วตำมั่วนำกันพี่น้อง
<laughs>
ตำซั่วข้าวปุ้น
Ist ja wie Ostern.
แน่หน่วยงามงาม ไปสิพาไปกินตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง
Wow.
มากินตำซั่วข้าวปุ้นนำกัน มื้อนี้บ่มีหมู่กินนำกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว ถ้าอยากมันก็แซ่บล่ะเนาะถ้าบ่อยากมันก็บ่แซ่บ มาไปซั่วข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนี้อากาศบ่ดีหมู่บ่มาหา ก็เลยสิกินผู้เดียวมื้อนี้ มากินตำซั่วนำกันเด้อจ้า
ซั่วข้าวปุ้นใส่หอย Guck mal.
มามาพี่น้องมากินนำกันซั่วใส่หัวหอย มึงแหน่ผัก ผักงามๆผักหลายๆกินบ่หมดแต่เสียว
ซั่วข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นใส่หอย
Thai Spaghetti?
Thai Spaghetti.
Hm.
Wo ist der Nachbar?
Komm, halt.
แซ่บหลาย บ่หมด พาพี่น้อง
บ่หมดดอกพี่น้อง ไปปิ้งข้าวโพด ตบท้ายปิ้งข้าวโพดมากินแก้เผ็ดพี่น้อง เดี๋ยวมาปิ้งข้าวโพดนำกัน มาเบิ่งปิ้งข้าวโพด ซื้อข้าวโพดมา มาปิ้งข้าวโพดนำกันจ้า ข้าวโพดใหม่ๆสดๆ เป็นตาหวานอยู่ข้าวโพด คือสิแซ่บอยู่ดอก สิปิ้งข้าวโพดแล้วสิปิ้งอันพริกปิ้งหอมไปตำแจ่วนำ มากินปิ้งข้าวโพดนำกันเด้อจ้า